สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มิถุนายนถึง 22 กรกฎาคมนะคะ เป็นดวงประจำไตรมาสที่ 4 นะคะ ก็คือ 3 เดือนสุดท้ายของปี สำหรับชาวราศีกรกฎ เป็นไพ่ที่ energy บวกมากๆนะคะ ดีอะค่ะ <laughs> ดีมากเลย เดี๋ยวปูจะมาเริ่มต้นกันที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นคนที่บ้างานนะ งานเยอะงานหนักนะคะ เป็นคนที่บ้างาน เป็นคนที่จะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบ สิ่งต่างๆในบ้าน อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว อาจจะเป็นคนที่เป็นผู้รับผิดชอบหลักของครอบครัว หรือว่าเป็นคนที่เป็นหัวหน้าคนนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบมี งาน หลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องรับผิดชอบอะเพราะว่าไพ่ของคุณอะคุณได้ไพ่แบบ 10 ไม้เท้าขึ้นมาเนาะ พอมันเป็นไพ่10ไม้เท้ามันก็เป็นลักษณะของการที่ว่ามันเป็นภาระความรับผิดชอบของคุณที่คุณจะต้องรับผิดชอบนะคะแล้วได้ Queen of Wands เข้ามาด้วยเนี่ย มันก็คือเป็นลักษณะงานที่คุณชอบที่คุณจะต้องทำที่คุณจะต้องแบบทำทุกอย่างแก้ปัญหาให้มันสำเร็จ มันเลยทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างเหินในเรื่องของความรัก ไม่มีเวลาในเรื่องของความรักเลย ไปโฟกัสในเรื่องของการสร้างงานสร้างเงิน สร้างอาชีพอย่างนี้มากกว่านะคะ แต่คุณเชื่อไหมคุณกรกฎ ไตรมาสนี้คุณจะไม่โสดแล้วนะ จริง เพราะว่าไพ่มันนะคะ ตัวคุณณเวลานี้ตอนนี้คุณก็จะมีการที่เขาเรียกว่าเริ่มแบ่งเวลาได้ เรื่องงาน มีเวลาให้งาน มีเวลาให้ครอบครัว มีเวลาให้ความรักนะคะ มันก็เลยเป็นช่วงของการที่คุณเริ่มเปิดใจ เริ่มเปิดกว้าง แล้วก็เริ่มมองหาความรักที่มันจริงจัง แล้วพอคุณเปิดใจปุ๊บอะค่ะ คุณก็เลยจะได้เจอกับความรักนะคะ ที่เขาเข้ามา เพราะไพ่ของคุณได้ The Lover ได้ Judgment และได้ The World เข้ามานะคะ มันเป็นไพ่ของการที่แบบว่า ความรักดีๆ คุณกำลังจะได้เจอความรักดีๆนะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการพูดคุยกันเนาะ ณ เวลานี้ แต่ที่แน่ๆเนี่ย มันได้เจอความรักดีๆนะคะ เป็นความรักที่ เข้ามาในช่วงเวลาที่มันพอเหมาะ พอเจาะ เป็นความรักที่พอดี ไม่มาก ไม่น้อยเกินไป เป็นความรักที่เต็มไปด้วยความสบายใจ นะคะ มันจะมีการเรียนรู้กัน มีการปรับตัวเข้าหากัน มีการที่แบบ ช่วยกันประคับประคอง เขาเรียกว่าจูนกัน คอมโพไมซ์ มีการแบบ แลกเปลี่ยน ความคิด มีการพูดคุย มีการปรับตัวเข้าหากันนะคะ เพื่อที่จะให้แบบ ให้ความรักมันไปแบบได้ดี ได้ Wheel of Fortune และไพ่8เหรียญและไพ่เดอะซันเข้ามานะคะ มันเป็นไพ่ของการที่บอกชัดเจนเลยนะคะ ว่าความรักครั้งนี้เนี่ยใน3เดือนนี้เนี่ยนะ คุณกำลังจะได้เจอเนื้อคู่ ได้เจอคนที่คุณรู้สึกใช่ คนที่คุณรู้สึกชอบ อาจจะเป็นคนที่คุณแอบชอบเขามานานแล้วก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณ รู้จักกับเขามาได้สักพักหนึ่ง นะคะ หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆอย่างเงี้ยนะคะ มีสิทธิ์ที่จะกลับมาคุยกันอย่างนี้ก็ได้ แล้วมันจะเต็มไปด้วยความ ชัดเจน ความสว่างไสว ความโชติช่วง ความสุข ความแบบ ได้ The Sun น่ะ น้องทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าความหมายของไพ่ The Sun มันคือแบบที่สุดของที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสด คุณก็ไม่ต้องไปกังวลนะคะ อะไรที่มันไม่ดีกว่าหน้านี้ก็ให้มันจบไป ให้มันแบบให้คุณโฟกัสในปัจจุบันดีกว่า แล้วก็อนาคตของคุณนะคะ คุณกำลังจะได้เจอเนื้อคู่ กำลังจะได้เจอคนที่ใช่ จะได้เจอคนที่คุณรู้สึกสบายใจที่จะอยู่ด้วย เป็นความอบอุ่น เป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วย passion เต็มไปด้วยความรักความจริงใจนะคะ เต็มไปด้วยอนาคต มีการวางแผนร่วมกัน มีการที่จะแบบพัฒนา มีเป้าหมายไปในทางเดียวกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ และตัวคุณเองคุณก็จะรู้สึกมั่นคงกับความรักครั้งนี้ค่ะ ผมขอดูไพ่ ดีเนาะ ดีอะ <laughs> ดีจัง อิจฉา นะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎก็เป็นความรักที่ดี มันไม่มีอะไรดีไปกว่าความรักที่แบบเต็มไปด้วยความปลอดภัย ความรู้สึกมั่นคงแล้วอะสำหรับปูนะ แล้ว3เดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ได้ไพ่9เหรียญ ในอัศวินถือเหรียญ Hermit 1ไม้เท้า แล้วก็5เหรียญ คือก่อนหน้านี้ชาวราศีกรกฎนะคะ หลายๆคนนี่น่าจะเต็มไปด้วยความเศร้า ความเหงา ความเปล่าเปลี่ยวนะคะ เพราะว่าเราอาจจะไม่มีเวลาในเรื่องของความรัก เราอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงาน การเงินเนาะ แต่ว่าทีนี้ไพ่มาบอกว่า ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมา คุณกรกฎก็ต้องยอมรับนะว่าตัวเองก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า มีเสน่ห์ ก็มีความรักผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ คุณก็จะมีการตื่นรู้ มีการเรียนรู้นะคะว่าที่ผ่านมาเราผิดพลาดตรงไหน ตัวตนของเราอะไรที่ทำให้เกิดปัญหานะคะ พอมาใน3เดือนนี้เนี่ย พอคุณเจอใครสักคน คุณก็จะมีการที่เอาประสบการณ์ตรงนั้นนะคะมาเรียนรู้นะคะแล้วมันก็จะแบบทำให้คุณ เข้าใจในความรักรู้จักปรับตัวนะคะแล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่ๆมีคนเข้ามาให้เรารู้จัก มากมากนะคะมากขึ้น หลากหลายหน้าตามากขึ้นนะคะจะเด่นในเรื่องของคนธาตุดินไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายปูอยากให้คุณลองสังเกตดูนะถ้าเขาไม่ได้เป็นคนธาตุดินเขาก็ต้องมีลัคนาหรือเขาจะมีบุคลิกที่แบบ ดึงดูดคุณบางอย่างเขาจะเป็นคนที่นิ่งๆนะคะเขาจะเป็นคนที่นิ่งๆเป็นคนฉลาดเป็นคนที่ มีสติใจเย็นนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีฟอร์มแต่งตัวแพงนะคะแล้วก็เป็นคนที่รู้จักการใช้เงินรู้จักเก็บมีฐานะประมาณนี้นะคะก็คือว่าเขาจะมีเสน่ห์บางอย่างของคนธาตุดินนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกหลงไหลแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คนธาตุเนี้ยเข้ามาหาคุณมากที่สุดนะคะเขาจะเข้ามาแบบนิ่งๆไม่ได้รีบร้อนไม่ได้เข้ามาแล้วแบบคุยกันไม่กี่วันก็ต้องแบบถาม status ความสัมพันธ์มันจะนิ่งๆค่อยๆสร้างค่อยๆไปอาจจะใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่าคุณก็จะรู้สึก ถึง ความค่อยเป็นค่อยไปนั้นแล้วคุณจะรู้สึกถึงความสบายอกความสบายใจที่มีเขาเข้ามาค่ะ เป็นความรักที่มีเหตุผล ฮะเนาะต้องใช้นิยามคำนี้จะเป็นความรักที่มีเหตุผลใช้เหตุผลในการที่แบบคบหากันนะคะจะไม่ได้ใช้อารมณ์ไม่ได้ใช้ passion ไม่ได้ใช้เขาเรียกว่าความเกรี้ยวกราดอะไรมากนักไม่ได้เอกสิทธิ์แต่ว่าจะเป็นลักษณะของการที่แบบ ช้าๆแต่มั่นคงนะคะแล้วมีความเข้าอกเข้าใจกันคุยกันด้วยเหตุผลมันก็จะมีความเข้าใจกันชอบมีเป้าหมายเป็น step อะไรไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณค่อนข้างที่จะโอเคมากๆกับความรักครั้งนี้ ไพ่ Oracle เข้ามาบอกว่า make the effort นะคะ to love นะนั่นไง calling in your soulmate นะคะ ไพ่บอกสู้ๆนะ <laughs> นะคะไพ่บอกสู้ๆนะความรักของคุณกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะสำหรับคนโสดไพ่ Oracle นะคะเข้ามาบอกว่าอยากให้คุณแบบตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากเทวดาประจำตัวจากพระแม่ต่างๆนะคะจาก เทวดาคือแบบคุณไปขอพรได้เลยว่าคุณอยากได้เนื้อคู่แบบไหนเป็นยังไงนะคะยิ่งคุณขอเท่าไหร่ความชัดเจนในการขอคุณนะคะก็จะดึงดูดคนคนนั้นเข้ามาได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็เชื่อไหมว่ามันได้ไพ่ True Love เข้ามาอย่างที่ปูบอกเลยว่าแบบมันเป็นไพ่ของการที่พื้นฐานดวงคุณก็ได้ความรักดีอยู่แล้วแล้วไพ่ Oracle ยังขึ้นมาแบบใน True Love ด้วยนั่นหมายความว่าคุณก็จะได้เจอความรักที่มันสบายอกความสบายใจเป็นความโรแมนติกที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความมั่นคงนะคะเป็นความรักที่ดีนะคะแล้วได้ไพ่ Make the effort ไพ่ก็บอกว่าสู้ๆนะ นะคะ พยายามเข้านะสู้ๆนะ อะไรที่มันเคยผิดพลาดไปในอดีต แล้วก็เอามาปรับปรุงตัวเนาะ เอามาปรับปรุงตัว เอามาทำให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะแบบความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็จะไปได้นะคะ มาต่อกันที่คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ในที่นี้ก็หมายถึงคนที่มีคู่กรณีนะคะ เป็นคนคุย คนเป็นแฟน คนแต่งงานสามีภรรยา พื้นฐานดวงนะคะ บอกได้เลยว่ามันจะเป็นช่วงของการที่ผู้คนสองคนเนี่ยกลับมาปรับความเข้าใจกัน ก่อนหน้านี้น่าจะมีการห่างเหินกันในเรื่องของการงานนะคะ ไม่มีเวลาให้กันต่างคนต่างฝ่าย โฟกัสในเรื่องงาน คุณก็อาจจะเป็นหัวหน้าแผนก เขาก็อาจจะเป็นในระดับที่จะต้องแบบทำงานหนัก มันต่างคนต่างทำงานหนักกันทั้งคู่อะค่ะ มันก็เลยไม่มีเวลาโรแมนติกนะคะ แต่3เดือนสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นช่วงของการที่คอมโพรไมซ์ มันจะมีการหันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ มีการหันหน้าเข้ามาปรับจูนกัน เข้ามาแบบ เหมือนเขาเองก็คิดได้ว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณเองก็คิดได้ว่าเฮ้ยคุณลืมให้ความสำคัญเขาไป มันจะเป็นอารมณ์ของการฉุกคิดแล้วก็แก้ไขปัญหาตรงนั้นนะคะ คุณเห็นเขาสำคัญ คุณก็จะแบบพยายามที่จะเอาอกเอาใจ หรือการที่แบบ เขาเรียกว่าเอาอกเอาใจเขา เพื่อที่จะให้เขาแบบ มั่นใจว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ คือมันเขาเองก็ยังรักคุณ เขาเองก็รักคุณ เขาเองก็แบบทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำ เขาก็ทำเพื่อคุณ ใช่ไหมคะ มันจะมีการคุยกันในเรื่องของอนาคต มีการคุยกันในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ ความมั่นคงไปอีก step หนึ่ง ความมั่นคงในที่นี้จะไม่ใช่แค่เรื่อง status แต่จะเป็นในเรื่องของ ฐานะ ในเรื่องของงาน ในเรื่องขอโทษค่ะ ในเรื่องของฐานะ ในเรื่องของการเงิน บางคนก็อาจจะมีการคุยกันในเรื่องของการซื้อบ้านด้วยการออกรถ หรือว่าการไปท่องเที่ยวต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้ มันจะมีการหันหน้าเข้ามาคุยกัน มีการวางแผนร่วมกัน มันก็เลยจะเป็นโมเมนต์ของการที่แบบ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ จากก่อนหน้านี้ที่เราแบบต่างคนต่างแบบไม่มีเวลาใส่กันเนาะ อาจจะมีแค่ยกหูคุยกันวันละไม่กี่คำ แต่ว่าในช่วง3เดือนนี้ค่ะ มันจะมีการกลับเข้ามาละ มันจะกลับเข้ามาเป็นรูปปกติแล้วก็หวานกันมากกว่าเดิมนะคะ ขอแค่เปิดใจคุยกัน แล้วก็ มั่นคง แล้วก็เชื่อใจในตัวเขา ตรงกันข้ามก็เชื่อใจในให้เขาเชื่อใจในตัวเรา ก็คือมันจะมีการเชื่อใจกันและกันเกิดขึ้น แล้วมันก็เลยทำให้ความรักครั้งนี้ออกไปได้ด้วยดี ผ่านไปได้ด้วยดีมากๆ สวีทมากๆ มันเต็มไปด้วย energy ของการที่แบบตื่นเต้นเร้าใจความอบอุ่นความเข้าอกเข้าใจ ไม่มีอะไรที่มันแบบดีไปกว่านี้อีกแล้ว ก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยมีความน้อยอกน้อยใจ มีความห่างเหินกันนะคะ ขอแค่เอ่ยปากคุยกันปรับความเข้าใจกัน อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็ปรับปรุงตัวนะคะ เพราะว่าไพ่ของคุณได้ไพ่เดอะซันเข้ามาเนาะ อย่างที่ปูบอกนะคะ มันก็เป็นไพ่ของการที่แบบ มีความสุข มีความแบบ สดใส มีความสบายใจ มีความชัดเจน ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือยังน้อยๆ หรืออะไรในความสัมพันธ์เนี่ย ใน 3 เดือนนี้มันก็จะทุกอย่างมันก็จะชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วได้ judgment มากับ The Sun แล้วเนี่ย ปูมองว่าตัวคุณเองอ่ะ ก็จะรู้ตื่นรู้เบิกบานแล้วว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คือคนที่สำคัญกับคุณจริงๆนะคะ ไม่ได้เข้ามาแบบเล่นๆ ไม่ได้คบกันแบบเพื่อแค่แบบฆ่าเวลา แต่มันก็จะมีการตกลงการคุยกัน หลายคนอาจจะคุยกันในเรื่องของการแต่งงานก็ได้ คุยกันในเรื่องของการมีลูกก็ได้ มันจะมีการวางแผนนะคะ มีการวางแผน มีการที่จะแบบ คุยกันว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันควรมั่นคงขึ้นในอีก step หนึ่งนะ มันก็จะขึ้นอยู่แต่กับ status เนาะว่ามันจะแบบพัฒนาไปได้แค่ไหน บางคนก็อยากมีลูก บางคนก็อยากย้ายมาอยู่ด้วยกัน บางคนก็อยากมีบ้าน อาจจะลงทุนลงแรงเก็บตังค์มองเป้าหมายไปในทางเดียวกัน เก็บตังค์ร่วมกันนะ ซื้อบ้านด้วยกันนะ หรือเราจะไปเที่ยวต่างประเทศเรามาแบบเก็บเงินด้วยกันไหม หรือว่าเราจะไปต่างประเทศเราแบบมาเก็บมาวางแผนเที่ยวกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะมี moment ของการที่แบบต่างคนต่าง เขาเรียกว่าหันหน้าเข้าหากันปรึกษากันเพื่อจะวางแผนที่มันเป็นความมั่นคงให้กับชีวิตคู่นะคะ นี่ไงมีไพ่ของความเครียด ความวิตกกังวลคิดมากเกิดขึ้นนะคะ ได้ The Lover ขึ้นมาถึง2ใบ ได้3ถ้วย ก่อนหน้านี้เนาะหลายคนอาจจะมีปัญหาด้วยกันนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่ เขาไม่มีเวลานะคะหรือเขาอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกน้อยอกน้อยใจ นะคะ อาจจะไม่มีเวลาให้เราไม่มี หลายคู่อาจจะมีประสบปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันแบบค่อนข้างที่จะระหองระแหง แล้วก็มีการที่เขาเรียกว่า น้อยใจนะคะ ความสัมพันธ์มันไม่ค่อย smooth แต่ไพ่ก็มาบอกว่าใน3เดือนนี้นะ หลายคนนะ <laughs> ลองร่วมหุ้นกันซื้อลอตเตอรี่สักใบหนึ่งก็ได้นะเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่คุณจะถูกลอตโต้นะคะ แล้วก็อาจจะแบบช่วยผ่อนคลายในเรื่องของการเงินได้ หรือบางคู่ก็อาจจะมีการที่คุยกันทำธุรกิจร่วมกันก็ได้ คือมันขอแค่ อีกฝ่ายหนึ่งพูดในปัญหาของตัวเองค่ะ แล้วมันก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาพร้อมที่จะคอย support ตลอด ก่อนหน้านี้เราอาจจะรู้สึกเหงา รู้สึกเหมือนแบบ มีปัญหาเราก็แก้คนเดียว เราอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ ตัวเขาเองก็เหมือนกันนะ มันอาจจะเป็น vice versa นะคะ อาจจะรู้สึกเหนื่อย ไม่สามารถที่จะแบบปริปากขอความช่วยเหลือหรือปรึกษาอะไรใครได้ แต่ว่าถ้าในช่วง3เดือนนี้หันหน้าเข้ามาคุยกัน เปิดปากเปิดใจคุยกันถึงปัญหาเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะแบบ เข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง แล้วก็กระโจนเข้าไปแก้ปัญหาด้วยกัน แล้วมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีมากๆค่ะ มันเป็น มันเป็นไพ่ของการที่จะมีการร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเกิดขึ้นเนาะ Release your ex นะคะ New love Wedding นะคะ พลังงานลบเก่าๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่มันไม่ดีก่อนหน้านี้ไพ่อยากให้คุณลบทิ้งไปนะคะ หลายคนอาจจะยังรู้สึกคาราคาซังกับคนเก่าอยู่ ไพ่ก็บอกว่าให้ทิ้งคนเก่าไปได้เลยนะคะ ก็อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามา ซึ่งคนใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณแบบรู้สึกถึงได้ความรัก รู้สึกถึงความรักที่ดี หรือถ้าหลายคนเนี่ยยังมีก็จะเอาคนเดิมนี่แหละ ไม่เอาคนใหม่หรอก มันก็จะเป็นแค่ของการที่ไพ่บอกว่าให้ลืมในเรื่องเก่าๆนะคะ มาจับมือกันใหม่นะคะ มาจับมือกันแก้ปัญหาด้วยกันเนี่ย แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ ความรักของคุณสองคนก็จะผ่านไปได้ด้วยดี มีความมั่นคงแน่นแฟ้นกันขึ้นนะคะ ได้ไพ่ Wedding เข้ามาเนาะ ก็สำหรับชาวราศีกรกฎในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไตรมาสที่ 4 นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สรุปสั้นๆด้วยก็คือดีดีนะคะ ดีในทุก status ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด เป็นคนเศร้า เป็นคนมีคู่ ทุกอย่างมันจะชัดเจน แล้วก็ให้คุณได้เริ่มต้นความรักใหม่ๆ มีชีวิตใหม่ๆ ที่มันสุขสกาวสดใสโชติช่วงชัชวาลนะคะ สมกับได้ไพ่เดอะซันนะคะ ก็สำหรับชาวราศีกรกฎก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ